ร้านคาเฟ่ที่อยากจะแนะนำให้คนที่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในบริเวณใกล้ๆนะคะ เป็นร้านที่สวยมากบรรยากาศติดริมทะเล แล้วก็จะมีโซนให้สัตว์เลี้ยงนะคะสำหรับคนที่แบบนำสัตว์เลี้ยงไปด้วยก็จะเป็นโซนเฉพาะคนที่พาน้องหมาหรือน้องแมวไปก็จะนั่งตรงโซนนั้นเลยเลย แต่เราตอนแรกลงไปแล้วแบบเขาบอกไม่ใช่นะคะพี่ตรงนี้เป็นโซนที่แบบคนพาน้องหมาน้องแมวมาเอาโอเค แล้วก็ย้ายมาอีกโซนใหม่คือร้านกว้างมากนะคะ ก่อนเข้าร้านก็จะมีเจ้าหน้าที่ถามนะว่ามากันกี่คน
動いてないね。まだ生きてるかな？
ยังไงเราไปเช็คอินที่ร้านแล้ว
死んだの？死んでるの？はい。
นะคะ เข้าร้านเขาก็จำเป็นจะต้องสั่งเครื่องดื่มหรืออาหารเนาะเป็นมารยาทนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเข้าไปเช็คอินแล้วไม่สั่งอาหารนี้ก็คือมันนึกถึงใจเขาใจเราเนาะเขาทำธุรกิจเราก็จะเข้าไปเช็คอินเพื่อที่จะไปรีวิวแล้วก็จำเป็นจะต้องสั่งเครื่องดื่มก็ได้เนาะถ้าเกิดไม่กินอาหารนะคะ ตรงนี้อย่างเราก็แม่หญิงเนี่ยก็สั่งเครื่องดื่มแล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะคะมาให้ลูกสาว วันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจทีเดียวค่ะ เพราะว่าอากาศ
Let's go.
เย็นสบายน่าไปพักผ่อนสำหรับคนที่แบบ
母ちゃんこっち来て、かなみ。
เออวันหยุดจะไปไหนดีไม่อยากไปไกลมากก็ขับรถจากกรุงเทพมาที่พัทยา แต่ว่าอันนี้คือเรากลับมาเยี่ยมบ้านไงน้องก็เลยพามาเที่ยวพักผ่อนตากอากาศเนาะตรงนี้ถือว่าได้เสพลมทะเลแล้วก็ความเป็นธรรมชาติธรรมชาติของเมืองไทยเนาะถ้ามีโอกาสอย่าลืมไปแวะที่ร้าน Oxygen กันนะคะ มีจุดที่แบบถ่ายภาพให้เด็กๆได้เล่นก็อีกหลายจุดเลยผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปได้ให้เด็กๆเล่นได้ ยังไงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ